นะครับ
สวัสดีครับ นี่คือคลิป vlog 1 วันกับเพนนิฟ
หนึ่งวัน
เย้1 วัน
เนี่ย
วันนี้เรามาทำอะไร
มาเรียนเต้นแล้วก็ เรียนเต้น
โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกัน แล้วก็กินขนม กินโชว์กินโชว์ โอเค เอาภาพไปตอนที่เรา เรียนเต้นกันเลย
เนี่ย คัดเถอะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็ เลิกเรียนเต้นแล้วนะครับ
เรียนคาบหนึ่งเสร็จแล้ว
เรียนคาบนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไป ประชุมกันต่อ ที่ชั้น32แล้วก็ไปไหนต่อ
ก็ไปเรียนเต้นอีกรอบ
ไม่ได้เรียนเต้น VA
เรียน VIA VIA คือ
แบบ เรียนเกี่ยวกับเรื่องบนเวทีอะเอาโต้อย่าเอากล้องมาบัง
ไม่ใช่ VA
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราเลิกเรียน เอ้ยเจอเจ๊พอดีครับ แล้วก็เราเลิกเรียนเต้นแล้วนะครับเราเลิกเรียนคาบนี้แล้ว เรากำลังมาประชุมที่ชั้น 32
ใช่ครับ
แล้วก็เราจะไปเรียน VIA ต่อ
เรื่องจิตหลุด
แล้วก็จบแล้ว
เรื่องป้าจิตหลุด
โอเค
สวัสดีครับพี่นา
เฮ้ย เดี๋ยวเราไป ประชุมกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาบัง เอ้ย โอเคครับ วันนี้เราก็เลิกเรียนทั้งวันแล้วนะครับ Let's go
ขึ้น อันนี้
นี่ครับ เป็น สวัสดีครับ
อันนี้คือ
คุณกายสวัสดีครับ
โย่สวัสดีครับ
What's up, bro?
ผี
นี่นะครับอันนี้ก็คือลิฟต์นะครับ ลิฟต์ขึ้นนะครับ จะได้ให้คลิปมันยาวๆ
รีบขึ้น
เราจะไปชั้น 32 กันนะครับ จะมีลิฟต์
อุ้ยพูดไม่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเขาตามขึ้นมา
อะไร
อะไร ออโต้ทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ
อะไรวะ อะไรวะ
อุ้ยอะไรวะเนี่ยออโต้ ออโต้ ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไม่คือหลักฐานว่าพวกคนบ้านเนี่ย
ใช่ครับผมพวกนี้ผมไม่ตัดด้วยนะครับ
ใช่ครับอันนี้คือพวกนี้คือหลักฐานที่ออโต้โดนรถมาทุกอย่างเลย
ไม่
ผม ไม่โจ ไม่ชอบเลย
ถ้าคุณ
ไหนอ่ะมาหาใคร
ก็มา เฮ้ย
กลับเลย
นี่ครับ ตอนนี้เราก็ถึงชั้น 32 แล้วนะครับ ใช่ไหมนิฟ
เย้
นี่ก็คือพี่ออตตินนะครับ นี่ก็คือมิววี่นะครับ
เราเป็นพี่
เออต้องไปตัดอีกแล้วนะ น่ากลัวมากค่ะ ไหนๆก็จะตัดละ
เราจะไปทำอะไรดีนิฟ นิฟ เรามี challenge ให้เล่น มาตรงนี้ เราจะมาเล่นคำต้องเชื่อมกันสองคน คำต้องเชื่อมกันสองคนนะครับ
ไม่
คำต้องห้ามคำต้องห้าม
แพ้คำนี้ห้ามเลย
เล่นแข่งกันพูด battle rap Yo yo
โย
ผมเริ่มก่อนเลย
โย ผมมากินร้านญี่ปุ่นจนผมมาอ้วนตึบ เพราะว่า
กินวาซาบิ
เพราะว่า
ร้านอาหารญี่ปุ่น
วาซาบิมันอร่อยมาก แล้วก็ กินบ่อย แล้วก็กินบ่อยมาก เลยผมต้องไปกินอีกรอบ จนผมอ้วนตึบ
Yo yo
ตึบโอ้ยไปเลยอ้วนตึบ
และผมนั่นก็คือเจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่น ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณก็มาดูกล้องวงจรปิดที่ผม และผมก็จะเปิดรูปนี้กินวาซาบิ แล้วก็อ้วกแตกค่ะ
ใส่ไม่ได้นะใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้
เอ้ยตัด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 แล้วก็ let's go yeah วันนี้ผมมาโชว์ร้านอาหารญี่ปุ่นที่ผมทำเอง อุ้ย เออ สวัสดีครับ ยังไม่รู้ว่าเราจบ
Style is ridiculous, ridiculous.